ครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวพา มาดูลิ้นจี่นะครับ ลิ้นจี่สวนของ อ่าอานะครับ ดูนะครับ โอ้โห ลิ้นจี่ฮงฮวยนะครับ ที่นี่บ้านใหม่พัฒนาตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางนะครับ ดูนะครับ ลิ้นจี่ นะครับ หวานมากเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวแกะให้ให้ดูให้กินอ่า ลิ้นจี่ที่อื่นยังไม่ออกเยอะนะครับ ที่นี่นะครับ ออกออกแล้วนะครับ อืม อร่อยมากเลย ต้องว่องแถวใกล้ๆเลยเดี๋ยวดิ อืม ดูนะครับ การแต่งกิ่งลิ้นจี่นะครับ ไม่ใช่แต่งกิ่ง แต่ง ลิ้นจี่นะครับ ดูนะครับ ก็จะเอาใบออก แล้วก็เด็ดตรงที่มันเป็นกิ่งออกนะครับ เพื่อจะส่งให้กับพ่อค้าแม่ค้า
来毛的，来毛，
ใครสนใจลิ้นจี่ติดต่อมาได้เลยนะครับ ลูกใหญ่มากเลยนะครับ โอ้โห ดูนะครับ ลิ้นจี่ผึ้งก็เยอะมากเลย
哦，对，对对啊。
ลิ้นจี่สดๆจากสวนนะครับ
嗯。哦，这么我嘛，我那那个到了不？嗯。这肥了。
ตัวนี้ยังไม่สุกเท่าไหร่